ตอนที่สอง ถ้าใครที่ยังไม่ดูคลิปที่หนึ่งก็ย้อนไปดูคลิปที่หนึ่งก่อนนะคะ คนที่จะสามารถสอบ GED ได้นะคะ คือน้องๆที่มีอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ค่ะ ถ้าใครที่อายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณสามารถสอบ GED ได้ค่ะ แต่ทุกคนนะคะต้องได้รับจดหมายนะคะ มีจดหมายยินยอมจากท่านผู้ปกครองก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถที่จะโหลดแบบฟอร์มนะคะ ได้ทางเว็บไซต์ Official ของทาง GED นะคะ หรือว่า ged dot com นะคะ ซึ่งตัวไฟล์นี้เนี่ยสามารถโหลดแบบฟอร์มว่า consent form เลยค่ะ GED นะคะเหมาะสำหรับใคร GED นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการย่นระยะเวลาการเรียนมปลายให้สั้นที่สุดเลยค่ะ เพื่อที่จะมีจุดมุ่งหมายนะคะ เข้าไปสอบมหาลัยที่ต้องการหรือว่าคณะที่ต้องการค่ะ และตรวจสอบแล้วว่าคณะที่เราต้องการไปเรียนนะคะ เขารับ GED ค่ะ แต่ถ้าน้องๆยังไม่มั่นใจนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆทบทวนตัวเองดีๆก่อนนะคะ ว่าตัวเองอะชอบทำอะไรอยากทำอาชีพอะไรในอนาคต แล้ววิชาที่เราชอบสนใจนั้นเนี่ยมีประกาศรับ GED หรือเปล่านะคะ เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ อี แคส ก่อนได้นะคะ จะมีเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆปี ต้องคอยติดตามข่าวสารให้ดีนะคะสำหรับน้องๆมปลายหรือน้องๆมสามที่กำลังใจจะสอบหรือจะเรียนต่อหรือว่าเรียนอะไรนะคะสำหรับตัวพี่เองเนี่ยที่ตัดสินใจเรียน GED เพราะว่าพี่แล้วตอนแรกพี่ตัดสินใจเรียนทางไกลไป แต่ว่าลักษณะนิสัยแล้วเป็นคนขี้เหงา ชอบเข้าสังคมนะคะแล้วมันเหงามากไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แค่แบบคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจเรียน GED เพราะว่าอยากมีเพื่อนร่วมชั้นนะคะ อยากเข้าไปมหาลัยเพื่อที่จะไปหาเพื่อนไปหาสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกน้องๆก่อนเลยว่าถ้าใครที่ต้องการจะใช้ชีวิตมปลายอยากมีเพื่อนก็ คิดดีๆก่อน <laughs> ทบทวนก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้ค่อนข้างที่จะเป็นมันนี่เหมือนกันนะคะในการสอบนะคะ ซึ่งดีเนี่ยไม่ได้มีไว้เฉพาะสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ฝั่งอเมริกาเนี่ยเองเขาก็ไปสอบ GED นะคะ บางคนเขาก็จบแค่แค่มต้นเนาะมสามอะไรเงี้ยเขาก็ไปสอบ GED เพื่อที่จะนำวุฒิไปเรียนต่อบ้าง หรือว่าเอาไปสมัครงานเพื่อที่จะได้แบบว่าตำแหน่งที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็มีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ พี่จะเล่าถึงประสบการณ์ในการสอบ GED ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ